เดี๋ยวเอาเรื่องของแนวทางก่อนตอนนี้ได้เดี๋ยวค่อยถาม แนวทางในการดำเนินการเรื่องนี้เราแบ่งเป็นสามส่วนนะครับส่วนที่หนึ่งก็คือเรื่องของการที่จะต้องแจ้งให้ทางจังหวัดเนี่ยตรวจสอบเรื่องของสารดังกล่าวว่าในการเปิดให้เนี่ยหรือได้รับอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่นะครับแล้วก็ในเรื่องของการตรวจเรื่องการ
แผ่นต่ำเลยครับ
กระบวนการในการ คัดกรองนะครับ
ขอบคุณครับ
ผู้มาเที่ยวสถานบริการ ต่ำกว่า 20 ปีครับอันนี้คือเป็นเรื่องที่ต้องตรวจนะครับแล้วก็เรื่องของบัตรนะครับว่าบัตรเนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะครับว่ามีการแสดงบัตรมันมีความเท็จหรือเปล่านะครับนี่ในส่วนของ ทางกระทรวงมหาดไทยนะครับที่เรา นะครับ เรื่องที่สองก็คือเรื่องของทางเองเนี่ย ก็จากที่ได้แจ้งข้อมูลการที่แจ้งให้ทราบว่าน้องเองเนี่ย ถูกกระทำอนาจารในลักษณะการทำอนาจารหรือไม่และเรื่องของการที่ต้องถูกล่วงละเมิด อายุต่ำกว่า 18 ปีแล้วจะไม่ถูกดำเนินคดีไม่ได้นะครับฉะนั้นเนี่ย
สักครู่นะครับผู้ชมครับต้องขออภัยด้วยสำหรับสัญญาณเสียงนะครับไมค์ไวเลสตีกัน
การดำเนินคดี ก็มี การที่ต่อไป เรื่องการดำเนินคดี
สักครู่ครับผู้ชม
ต้องมีข้อหาอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ยาวก็ตามนะครับเรื่องของอนาจารก็ตามก็จะมีเรื่องของการหมิ่นประมาทการอนุญาตนะครับเรื่องของ กรณีที่เมื่อสักครู่ที่พูดให้ฟังว่า ก็มีเรื่องของการ ใช้สารหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ขึ้นกับทางน้องด้วยนะครับว่าจะอนุญาตให้เรื่องของการตรวจดูเรื่องของเรื่องนี้หรือไม่ ก็ต้องมา ก็จะต้องตรวจนะครับก็เป็นคดีความ ก็ เรื่องของ เลือดของเราเพื่อดูสารที่อยู่ในร่างกายว่ามีสารอื่นด้วยหรือไม่เราก็จะไม่ทราบนะครับแต่ว่าเราจะไม่ทำขึ้นไปยังหน่วยงานในราชการนะครับว่า ให้ คนที่มีเรื่องนี้ ในการ แล้วก็กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพนะครับอันนี้น้องอาจจะต้องมายื่นเรื่องให้กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพด้วยเหมือนกันเพราะว่าถ้าหากดำเนินคดีแล้วนะครับทำให้เรื่องการที่ยื่นขอรับเงินเยียวยาเนี่ยก็ยื่นกับคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนในยื่นตรงนี้ทางนี้ก็จะความเรื่อง นะครับตรงนี้ ตอนนี้ที่คุณกัน โทรผมมาก็มายื่นสถาบันที่นั่นอยู่นะครับ ก็มี แต่ว่าในส่วนรับเรื่องราวมาสู่รัฐบาล แล้วก็รับเรื่อง อยู่แล้วเราก็ในการ ครับก็อยากให้ ติดตามเรื่อง นะครับ ไม่ดำเนินการตามกระบวนการ ครับก็คิดว่าคงไม่ ได้เข้าข้างใครนะครับตามที่คุณกันบอกนะครับ ใครผิดก็ว่าตามผิดนะครับในเรื่องของคดีความเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับ ชัดเจนนะครับว่า ใครก็ถูกดำเนินคดีนะครับจะมีเจตนาหรือไม่มีเจตนาก็ต้อง ไม่อยากจะวางแผนแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ถูกดำเนินคดีแน่ๆ
ครับก็ ในระหว่างนี้นะครับนะก็ให้กระบวนการดำเนินการไปนะครับผมก็ประสานผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านนะครับนะก็มีท่านสุเทพท่านรองผบ.ตร.นะครับท่านผู้ว่าจังหวัดราชการขอนแก่นนะครับนะท่านธนกิจนะครับนะจิตอารีรัตน์นะครับมีท่านชาดาไทยเศรษฐ์ด้วยผมเชื่อว่าระหว่างที่หาข้อมูลกันอยู่ระหว่างนี้นะครับผมก็เชื่อว่าจะได้รับความเป็นธรรมแล้วก็จะหาความจริงให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับทราบนะในส่วนของเด็กเองในส่วนของร้านเองในส่วนของทางคุณนักมวยเองนะครับทุกคนผมเชื่อว่าจะได้รับความเป็นธรรมแต่ในระหว่างนี้เราเล่นกันตามเกมตามกติกานะครับนะคือให้กระบวนการเดินหน้าไปนะครับ แล้วก็ไม่มีการใช้กระบวนการนอกรอบนอกลู่นอกทางใดๆทั้งสิ้นนะในทุกฝั่งทุกฝ่ายนะครับผมถือว่าผมมาเป็นคนกลางให้นะครับก็ถือว่าให้ปลอดภัยกันทุกฝั่งแล้วกันนะครับ ตัวแทนท่านพูดอะไรนะครับ
เอาใส่ใกล้ๆปากตา แกพูดเบา
ตาเดินออกมา
ขึ้นหน้าเลยครับ
ตาเดินขึ้นหน้ามาเลย
เดี๋ยวนี้จะเป็นส่วนของคุณตาของน้องนะครับผู้ชมครับน้องวัย 17 ปี เดี๋ยวถ้าไม่ได้ยินเสียงไมค์ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยครับได้จากว่าคุณตาเนี่ยก็พูดเบามากแล้วก็ตอนนี้นะครับไมค์ของเราเนี่ยมีปัญหาเรื่องของสัญญาณไวเลสตีกันนะคุณผู้ชมครับต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวผมจะทำการสรุปให้ผู้ชมได้รับฟังกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่มีการให้สัมภาษณ์เสร็จสิ้นนะครับ
ตาเดินมา5-9ไม่ได้
แล้วตามน้องกลับบ้านดึกขนาดนี้ไม่ได้โทรตามนะครับว่าเอ๊ะทำไมยังไม่กลับ
ไมค์ไม่ติด อ่ะ
ไม่ได้ยังไงครับไม่รับสายหรือปิดเครื่องไปเลยครับ ไม่รับเป็นปกติแบบ
ผู้สื่อข่าวก็ถามคุณตานะครับว่าพฤติกรรมของน้องเนี่ยมีพฤติกรรมยังไงบ้างนะคุณผู้ชม แล้วก็มีคำถามว่าน้องเนี่ยโดยปกติแล้วมีการออกไปเที่ยวกลางคืนหรือไม่
บัตรประชาชนอะไรต่างๆเรา มีข้อมูลไหมว่าเขา เคยขอยืมเงินคนอื่นหรือแบบนี้ไหม เรายืนยันไหมว่าหลานเรา บริสุทธิ์ใจไม่ได้ไปทำอะไรที่เป็นลักษณะของการ รีดไถหรือว่าการแบล็กเมล์อะไร
สวัสดีครับนี่ก็เป็นเรื่อง Talk of the Town แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ ของประเทศไทยนะครับวันนี้คุณตานะครับก็ประสาน กัน
สวัสดีคุณผู้ชมเพจ ThaiNews อีกครั้งหนึ่งนะครับต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยที่เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับเสียงสัญญาณของเราเนี่ยได้มีการหายไปเป็นบางช่วงนะครับผู้ชมครับต้องบอกคุณผู้ชมว่าเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยทางผู้สื่อข่าวได้มีการใช้ไมค์ไร้สายนะครับหรือไมค์ไวเลสในการ เรียกว่าเจาะสัมภาษณ์นะครับ แล้วไมค์ของเราเกิดมีปัญหานะครับไปเชื่อมกับ ไวเลสของคนอื่นทำให้เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยเสียงอาจจะไม่ชัดเจนนะต้องขออภัยเดี๋ยวผมจะทำการสรุปให้ในส่วนของคุณตานะครับที่ให้การให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์ใดๆมากมายส่วนในเรื่องของวันนี้นะครับผู้ชมครับทางด้านคุณกันจอมพลังเนี่ยพาคุณตามานะครับเพื่อที่จะมายื่นเอกสารนะครับให้ทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับโดยเมื่อสักครู่เนี่ยก็ยื่นให้กับนายกองตรีดร.ธนกิจจิตอารีรัตน์นะครับผู้ชมไปตรวจสอบนะครับถึงกรณีที่มีการปล่อยให้น้องนะครับวัย 17 ปีเนี่ยสามารถเข้าไปยังในผับดังกล่าวได้ ทำไมจึงมีการปล่อยให้เข้าไปได้นะครับผู้ชมครับเพราะน้องเนี่ยก็อายุต่ำกว่า 20 ปี เป็นการปลอมแปลงเอกสารหรือไม่ทั้งนี้ตัวน้องเนี่ยก็มีการยืนยันนะครับว่า น้องนะครับได้มีการ พกบัตรประชาชนไปแล้วก็ใช้ โทรศัพท์ของเพื่อนในการโชว์บัตรประชาชน เดี๋ยวเรามาดูเนื้อข่าวกันนิดนึงก่อนเรื่องว่าข่าวนี้เนี่ยอาจจะพลวันแล้วก็ค่อนข้างที่จะ เยอะแยะมากมายพอสมควรเลยนะคุณผู้ชมครับ สักครู่นะครับ ต้องขออภัยคุณผู้ชมจริงๆอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับสัญญาณที่มันหายไปนะครับเป็นบางช่วง ขออภัยจริงๆครับสำหรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเดี๋ยวเราจะนำไปปรับปรุงแก้ไข ให้ผู้ชมนะครับสามารถรับชมกันได้อย่างลื่นไหลต่อไปนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะทำการรายงานข่าวในส่วนของตรงนี้ให้ผู้ชมได้รับทราบกันก่อน คุณกันจอมพลังก็อยู่ด้านในนะคุณผู้ชมครับ จากกรณีนะครับหญิงสาวอายุ 17 ปีชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ได้มีการแจ้งความเอาผิดนายสมรักคำสิงห์นะครับอดีตนักมวยเหรียญทองโอลิมปิกกระทำอนาจารในโรงแรมขณะที่นายสมรักนะครับก็ยืนยันว่าไม่ได้มีการข่มขืนแค่แก้ผ้ากอดจูบพอรู้ว่าอายุ 17 ปีก็แยกตัวออกมา ส่วนผู้หญิงโทรเรียกเพื่อนมารับแล้วแอบถ่ายภาพไปแจ้งความ ความคืบหน้านะครับเมื่อวานที่ผ่านมา 11 ธันวาคม 2516 ผู้สื่อข่าวนะครับได้มีการเดินทางไปยังบ้านของหญิงสาวอายุ 17 ปีในพื้นที่อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเพื่อสังเกตการณ์โดยได้พบกับนายดอมนะครับซึ่งเป็นตาอันนี้คือนามสมมุตินะครับตาของหญิงสาวอายุ 17 ปีแต่ไม่ได้ยินยอมให้ข้อมูลใดๆกับทางผู้สื่อข่าวนะครับโดยมีนางทองนะครับเป็นนามสมมุติเช่นกันเป็นภรรยาของ นายดอมและมีศักดิ์เป็นยายของหญิงสาวอายุ 17 ปีได้มีการโทรศัพท์มาบอกว่าตำรวจสั่งห้ามให้ข้อมูลใดๆกับผู้สื่อข่าวพร้อมทั้งให้นายดอมนะครับออกจากบ้านไปอยู่ที่อื่นเพื่อเลี่ยงการให้ข่าวกับสื่อมวลชนและไล่ให้นักข่าวนะครับอย่ามาบ้านของตน ขณะที่ผอ.โรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ขออภัยครับในจังหวัดขอนแก่นพร้อมคณะได้เดินทางมายังบ้านของหญิงสาวอายุ 17 ปีนะครับซึ่งเป็นลูกศิษย์เพื่อเยี่ยมให้กำลังใจนะครับแต่ไม่พบว่ามีใครอยู่บ้านเนื่องจากนางทองนะครับถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจรับตัวไปที่จังหวัดขอนแก่นส่วนนายดอมนะครับคุณตาเนี่ยถูกนางทองสั่งไม่ให้อยู่ในบ้านเพื่อเลี่ยงการให้ข่าว โดยผู้สื่อข่าวนะครับได้รายงานอีกว่าจากการสอบถามนางเอครับอายุ 64 ปี ซึ่งเป็นญาติและเป็นพี่สาวของนางทองยายของหญิงสาวอายุ 17 ปีก็ได้ระบุว่าเมื่อทราบข่าวดังกล่าวนะครับตนและญาติทุกคนก็รู้สึกตกใจทำอะไรไม่ถูกและขณะนี้นะครับทราบว่ายายของนักเรียนหญิงได้เดินทางไปพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองขอนแก่นแล้วเมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานซืนที่ผ่านมานะครับ 10 ธันวาคม ส่วนเรื่องคดีนั้นนะครับยังไม่ทราบว่าทางพ่อแม่ของเด็กที่ทำงานอยู่กรุงเทพมหานครรวมทั้งตาและยายนะครับจะดำเนินการทางคดีอย่างไรเพราะยังไม่ได้มีการประสานมาซึ่งต้องรอให้ผู้ปกครองนะครับเป็นคนตัดสินใจโดยตรงและปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการตามกฎหมายแต่ส่วนตัวนะครับอยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองขอนแก่นทำคดีอย่างตรงไปตรงมาเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายโดยเฉพาะความเป็นธรรมกับหลานสาวที่เป็นผู้หญิงเป็นคนเสียหายทางนี้นะครับยืนยันว่าที่ผ่านมาหลานสาวมีความประพฤติเรียบร้อยเป็นคนชอบเรียนหนังสือชอบเล่นกีฬาวอลเลย์บอลเคยเป็นตัวแทนโรงเรียนร่วมแข่งขันกิจกรรมต่างๆไม่เคยทำเรื่องที่เสื่อมเสียและเคยไปประกวดวงดนตรีลูกทุ่งในรายการชื่อดังอีกด้วย ด้านผู้ใหญ่บ้านนะครับระบุว่าที่ผ่านมาเนี่ยนักเรียนหญิงมีนิสัยและอัธยาศัยที่ดีนะครับเป็นนักกีฬาและเวลาที่อยู่บ้านเนี่ยมีการจัดกิจกรรมด้านกีฬาก็จะมาช่วยหมู่บ้านเป็นประจำและไม่เคยไปทำเรื่องที่เสื่อมเสียหลายคนนะครับทราบข่าวก็ตกใจไปตามๆกันในส่วนของคดีนะครับอยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายเพราะคู่กรณีนั้นมีชื่อเสียงทำคดีตามความเป็นจริงตรงไปตรงมา
ไอ้ที่ถามเขาบอกว่าก็ถามในส่วนแค่ว่า ถามว่าแจ้งความทำไม แค่นั้นแหละยังไม่ได้ทำอะไรเลย ส่วนเด็กก็บอกว่า หนูพี่ลวนลามหนู อะไรอย่างเงี้ย แต่พี่ถามว่ามีการถ่ายคลิป ไปแบล็กเมลก่อนเขาก่อนที่จะมาแจ้งความไหมมีการส่งไปบอกเขาว่าเดี๋ยวหนูจะแจ้งความเอาเงินมาเท่านั้นเท่านี้ไหมไม่มี ถ้าไม่มีก็โอเคนะยัง ไม่ถึงขั้นนั้นโอเคแต่ถามว่า ในสิ่งที่พูดเนี่ย มันมีเคยเจอเคสแบบนี้ไหมส่วนตัวพี่ก็เคยเจอนะไอ้ที่แบบว่าผู้หญิงอายุน้อยขายบริการแล้วก็ไป มีอะไรกับเขาเพื่อเรียกเงินแต่อันนั้นมันหักเหลี่ยมโหดกันก็คืออันนั้นตัวผู้ชายก็ถ่ายคลิปแบล็กเมลผู้หญิง จะขอผู้หญิงมาฟรีไอ้ผู้หญิงก็เลยไปแจ้งความเรื่องของ ภาพอนาจารอะไรเงี้ย อ๋อไม่มี อันนี้เนี่ยเรื่องมันเกิดเพราะว่า หลังจากที่ออกจากโรงแรมของนักมวยได้กลับไปโรงแรมเดิม นะกลับไปโรงแรมเดิมเสร็จปุ๊บตัวของเพื่อนก็พาไปแจ้งความมันก็เลยเป็นเรื่องครอบครัวก็เลยรู้ ไม่ได้บอก ก็มาพอไปแจ้งความไปถึงรู้กันทุกคนเนี่ย เขาบอกพี่นะเขาบอกพี่อย่างนั้นนะเขาบอกว่าดำเนินคดีแต่พี่ก็ถามชัดเจนว่าเอาเงินไหมเขาบอกว่าเขาไม่เอาเงิน ไม่เอาเงินไม่เรียกเงินก็ถือว่าเอาโอเคก็ว่ากันไปทางกฎหมายผิดถูกว่ากันไปนะซึ่งก็เห็นนักกฎหมายหลายท่านนะก็ออกมาพูดทางกฎหมายก็เป็นทางของกฎหมายถูกไหมการหาความจริงด้านอื่นๆก็หามามันก็ดี ถ้าสมมุติเนี่ยเรื่องบัตรเนี่ยวันนี้มายื่นเนี่ยให้ทางท่านชาดาเนี่ยไปตรวจดูซิ ว่าเด็กมันใช้บัตรปลอมจริงหรือเปล่า ถูกป่ะ ถ้ามันใช้บัตรปลอมจริงเนี่ยเด็กโดนนะ เด็กต้องโดนด้วยนะแต่ถ้าสมมุติ เด็กมันใช้บัตร ฟังเหนื่อยนะ ก็เราอย่างนั้นก็ได้อยู่นะครับ ไม่รู้ ไม่ได้ ขึ้นรถไปเพราะว่าเพื่อนเขาเนี่ยตอนแรกขับมอเตอร์ไซค์มาเพื่อนเขาเมาขับไม่ได้ตัวเขาเมาขับไม่ได้เพื่อนเขาเนี่ยเจอเพื่อนที่ร้านเพื่อนที่ร้านไปส่งส่วนตัวเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขาเข้าใจว่าเป็นกาดนะกาดเนี่ยมาขอ ไปส่งซึ่งตัวเขาก็ขึ้นไปก็ไว้ใจกาดแล้วก็เอาโรงแรมการ์ดโรงแรมให้ดูบอกว่าจะไปโรงแรมที่น้องอยู่ ถามเขาบอกว่าถามกาดรู้จักไหมแต่ไม่รู้นะวันนี้ตอนนี้เป็นใครนะ ก็บอกว่า รู้จักคนนี้ไหม ไอ้รู้จักร้านนี้ไอ้รู้จักโรงแรมนี้ไหมเขาบอกรู้จัก ก็คิดว่าจะไปส่งโรงแรมแต่น้องมันไม่รู้ทางหรอกเพราะน้องมันเป็นคนกาฬสินธุ์ แต่ก็ไปโผล่ที่โรงแรมของคุณนักมวยนะเนี่ย
ตามไหนพี่เดี๋ยวมันติดกล้อง
เดินไปด้วยกันเดินจูงมือกันไป
ขอบคุณครับ
เดินจูงมือกันไปซึ่งก็ถามบอกว่าอันนี้เหตุผลน้องนะบอกว่า
ครับ
เอ้ยจูงมือกันเนี่ยเราทำไมเราถึงกล้าที่จะเดินตามเขาไปน้องก็บอกว่าก็ไม่คิดว่าเป็นดารา นะไม่คิดว่าเป็นดาราจะทำอะไรเขาแล้วก็คิดว่าลูกเขาอยู่ด้วย นะเพราะว่า เขาไม่น่าทำอะไรเขาคิดว่าลูกเขาอยู่ด้วยอยู่ในห้องด้วยกับดาราเพราะว่าเขาเห็นในแอปอะไรไม่รู้บอกว่าเห็น เพื่อนเขาถ่ายรูปกับลูกเขาอ่ะก็คิดลูกเขาอยู่ด้วย ก็คิดว่าจะไปเจอลูกเขาด้วยอะไรเงี้ย อันนั้นเหตุผลนะแต่ทั้งหมดทั้งมวล พูดอะไรก็ได้พูดอะไรก็พูดได้อ่ะมึงผิดตั้งแต่มึงหนีเที่ยวแล้ว แต่ถามว่าวันนี้เหตุมันเกิดแล้วมันต้องแยกกันนะ เรื่องของเด็กหนีเที่ยวอ้าว มึงว่าไปผิดเป็นบทเรียนชีวิต นะผิดเป็นบทเรียนชีวิตแล้วก็เป็นตัวอย่างให้สังคมเห็นว่ามันทำอะไรต้องคิดถึงพ่อถึงแม่เยอะๆนะครับนะในส่วนของทางคดีเรื่องมันเกิดแล้วนะอีกมุมนึง เขาจะต่อสู้ยังไงก็ไม่รู้แต่ก็ต้องตั้งคำถามว่าเขารู้ว่าอายุ17ตั้งแต่ในร้านแล้วหรือเปล่า ถูกป่ะแล้วถ้าเรารู้ว่าเป็น17ตั้งแต่ในร้านเนี่ยเราพาเขาไปทำไม อันนี้ผมพูดกลางๆนะสองฝั่งเลยนะในมุมของทั้งสองฝั่งนะ คือ ถูกผิดว่ากันไปตรงไหนสงสัยแล้วมาหาความจริง เอางี้ดีกว่า โอเค
คุณผู้ชมครับก็เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาก็เป็นการให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมนะครับของคุณกันจอมพลัง ในกรณีที่ตอนนี้นะครับมีข่าวเช้าเนี่ยเรียกว่าสังคมให้ความสนใจอย่างมากเลย กรณีของคุณสมรักคำสิงห์นะครับที่มีข่าวมาว่าได้มีการนำเอาเด็กนะครับวัย 17 ปีเนี่ยเข้าไปโรงแรมนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการทวนข่าวเพิ่มเติมให้ผู้ชมได้รับทราบกันก่อนที่จะจบการรายงานในส่วนของตรงนี้ไปนะครับผู้ชมครับ สังคมก็มองกันไปหลาย ๆ มุมนะว่าทางคุณสมรักเองเนี่ยก็มีส่วนผิดนะครับที่พาเด็กเข้ามาในโรงแรมหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยแต่บางคนก็มีการตั้งคำถามว่าตัวของเด็กเนี่ยต้องการที่จะแบล็กเมย์ตามที่นายสมรักคำสิงห์เนี่ยได้มีการพูดจริง ๆ ด้วยหรือเปล่า ก็ไม่ผิดที่จะมีการตั้งคำถามอะไรต่างๆนะครับแต่ในส่วนของวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่าคุณกันจอมพลังเนี่ยมายื่นเอกสารนะครับในเรื่องของประเด็นที่ผับเนี่ยมีการปล่อยให้มีการนำตัว ให้น้องเนี่ยสามารถ เข้าไปในผับได้นะครับผับที่เกิดเหตุดังกล่าวนะ ก่อนที่จะมีการเจอกับคุณสมรักคำสิงห์นะครับคุณผู้ชม คุณหยินยางบอกว่าใช้มือถือแสดงเปลี่ยนรูปในมือถือรูปบัตรก็อาจจะเป็นไปได้นะครับก็นี่แหละคุณกันจอมพลังก็บอกว่าบัตรที่นำมาโชว์ให้พนักงานร้านดูเนี่ยถ้ามันเป็นบัตรของน้องจริงๆเนี่ยร้านก็ต้องมีส่วนผิดนะครับที่ปล่อยให้เด็กเนี่ยเข้าไปในร้านได้แต่ถ้าเด็กมีการปลอมแปลงบัตรหรือมีการโชว์บัตรจากโทรศัพท์และมีการใช้รูปของคนอื่นหรือมีการเรียกว่า ไปปลอมแปลงรูปในบัตรประชาชนในโทรศัพท์เนี่ยก็ตรงนี้ตัวของเด็กเองก็จะมีส่วนผิดแต่ยังไงก็ตามนะครับคุณกันจอมพลังเนี่ยก็บอกว่านะครับตัวของน้องเนี่ยยังไงก็ตามนะครับก็มีส่วนผิดตั้งแต่แรกอยู่แล้วคือการที่มีการหนีเที่ยวออกมาแล้วก็ไปเข้าผับนั่นเองคุณผู้ชมครับก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ อลหม่านวุ่นวายกันไปหมดเลยตอนนี้แล้วก็คงต้องตามต่อกันอย่างยาวๆนะครับส่วนทางด้านของ นายกองกิจดร.นายกองกิจดร.ธนกิจจิตอารีรัตน์นะครับก็บอกว่าในส่วนของตัว นายสมรักคำสิงห์เนี่ยยังไงก็ตามครับผู้ชมยังไงก็ตามแน่นอนคือต้องมีความผิด เช่นกับด้านทนายรณรงค์นะครับผู้ชมครับที่เราได้มีการรายงานข่าวไปผู้ชมได้รับทราบกันก็ได้มีการออกมาบอกเช่นกันว่าพี่บาสเนี่ย หรือนายสมรักคำสิงห์นะครับนักมวยโอลิมปิกของเราเนี่ยยังไงก็ตามครับในเรื่องนี้เนี่ยต้องมีความผิดอย่างแน่นอนอยู่แล้ว แต่จะผิดมากผิดน้อยหรือจะอะไรยังไงเนี่ยก็ต้องมารอดูกันต่อไปก่อนนะคุณผู้ชมครับ คุณเงาเงาบอกว่าอ้าวแล้วตาว่าไงล่ะเมื่อกี้ตาให้สัมภาษณ์ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นะคุณผู้ชมตาไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรมากมาย มีเพียงคุณกันจอมพลังเนี่ยที่ให้ข้อมูลนะครับ ก็เป็นเบื้องต้นไปก่อนแล้วกันนะครับผม คุณหยินยางบอกว่ารอศาลตัดสินดีกว่าให้ทนายตัดสิน ก็ว่ากันตามนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเรารายงานกันอีกสักครู่หนึ่งนะก่อนที่จะจบการรายงานในส่วนของวันนี้ไปนะครับเมื่อสักครู่ก็ให้หนังสือเป็นที่เรียบร้อยก็ต้องบอกว่าไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับการเดินทางมาในวันนี้เนี่ยก็ต้องการให้ตรวจสอบในเรื่องของผับ ล้วนๆนะวันนี้ไม่ได้มีเรื่องอื่นเลยนะครับผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตรวจสอบ ว่าใครมีส่วนผิดอะไรยังไงน้อง ไปออกจากโรงแรมยังไงตอนไหนอะไรยังไงตอนนี้ยังไม่ได้มีเรื่องตรวจสอบในตรงนี้อันนี้เรื่องแรกคือตั้งแต่แรกเลยทำไมน้องจึงเข้าไปในผับดังกล่าวได้นะ เบื้องต้นนะคุณผู้ชมครับตำรวจขอนแก่นเนี่ยได้มีการออกหมายเรียกสมรักคำสิงห์นะครับให้ปากคำ 12 ธันวาคมนี้หรือก็คือวันนี้นั่นเองนะครับคดีถูกสาว 17 กล่าวหาล่วงละเมิดโดยส่งตัว ตรวจร่างกายและอยู่ในความดูแลของพม.นะครับขณะที่สถานบันเทิงสอบผิดปล่อยเยาวชนต่ำกว่า 20 ปีเข้าใช้บริการ เงาเงาบอกว่าให้โอกาสตาพูดใหม่ตาไม่พูดใหม่แล้วครับเมื่อกี้ตาเข้าไปด้านในแล้ว ตาก็ไม่ได้ตอบคำถามอะไรมากมายนะครับเรียกว่ายังไม่ได้มีข้อมูลอะไรที่น่าจะสำคัญเมื่อสักครู่เนี่ยเราก็รับข้อมูลจากทางด้านของคุณกันจอมพลังน่าจะเพียงพอสำหรับวันนี้ก่อนนะครับคุณเงาเงา สมรักคำสิงห์นะครับหรือสมรักคำสิงห์อดีตฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกรวมทั้งเบคคำสิงห์ลูกสาวของสมรักนะครับติดคำค้นในทวิต X นะครับหลังจากถูกเยาวชนอายุ 17 ปีในจังหวัดขอนแก่นเข้าแจ้งความและกล่าวหาว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศขณะที่เจ้าตัวนะครับปฏิเสธว่าไม่ได้ทำวันนี้นะครับขอไปครับเมื่อวานที่ผ่านมานะครับพันตำรวจเอก ยศวัฒน์แก้วสืบธนิตนะครับผู้กำกับเมืองขอนแก่นกล่าวว่าเยาวชนหญิงอายุ 17 ประมาณอายุ 17 ปี 10 เดือนนะครับได้มีการเดินทางมาพบพนักงานสอบสวนแจ้งความร้องทุกข์นะครับ ว่าถูกนายสมรักคำสิงห์พาไปเพื่อทำอนาจารพนักงานสอบสวนเวรสภ.เมืองขอนแก่นได้รับคำร้องทุกข์นะครับและสอบปากคำเบื้องต้นแล้ว โดยสอบปากคำเพื่อนที่เป็นคนไปรับตัวผู้เสียหายนะครับจากโรงแรมไว้เป็นพยานและพนักงานสอบสวนนะครับได้ทำหนังสือพร้อมส่งตัวเยาวชน18ขออภัยครับ17 ปีไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลขอนแก่น โดยมีรายงานนะครับว่าพนักงานสอบสวนสภ.เมืองขอนแก่นได้ออกหมายเรียกสมรักนะครับเข้าให้ปากคำแล้วโดยนายสมรักนะครับได้ยืนยันว่าจะเดินทางเข้ามาพบพนักงานสอบสวนในวันที่ 12 ธันวาคมหรือในวันนี้นั่นเอง ในส่วนของเรื่องการเอาผิดสถานบันเทิงนะครับพิสูจน์คดีสมรัก นอกจากนี้นะครับยังได้การสอบสวนเพิ่มเติมและแจ้งเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.นะครับและส่งตัวผู้เสียหาย ไปพักที่บ้านพักเด็กและสตรีจังหวัดขอนแก่นนะครับและได้ประสานสหวิชาชีพพร้อมสอบสวนปากคำผู้เสียหายต่อหน้าสหวิชาชีพขณะนี้นะครับผู้เสียหายอยู่ในความดูแลของบ้านพักเด็กและสตรีจังหวัดขอนแก่น ส่วนคดีนะครับตำรวจชุดสืบสวนอยู่ระหว่างการเก็บรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุรวมถึงสถานที่ที่เกี่ยวข้องนะครับรายงานการสืบสวนส่งพนักงานสอบสวนเพื่อรวบรวมพยานหลักฐาน ส่วนเรื่องของความผิดเกี่ยวกับสถานบริการที่ปรากฏในสำนวนการสอบสวนนะครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกป้องกันและปราบปรามมาร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับในข้อหายินยอมหรือปล่อยปละละเลยให้บุคคลอายุต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์เข้ามาใช้บริการและเปิดทำการเกินกว่าเวลากฎหมายบัญญัติ พนักงานสอบสวนนะครับได้แจ้งข้อกล่าวหาแก่สถานบริการที่เด็กเข้าไปใช้บริการแล้วโดยมีผู้จัดการร้านนะครับมารับทราบข้อกล่าวหา ทางนี้นะครับผู้จัดการร้านให้ข้อมูลว่าเมื่อคืนวันที่ 9 ธันวาคมนายสมรักษ์คำสิงห์นะครับได้เข้ามาภายในสถานบันเทิงแห่งนี้และได้นั่งโต๊ะที่อยู่หลังดีเจเป็นริมทางเดินเข้าร้านและอยู่หน้ากล้องวงจรปิด จากข้อมูลนะครับของผู้ดูแลร้านทราบมาตลอดเวลาที่สมรักนะครับอยู่ที่โต๊ะจะมีนักท่องเที่ยวนะครับได้เดินเข้ามาขอถ่ายรูปและขอชนแก้วจนถึงเวลาปิดบริการก่อนสมรักจะเดินทางกลับออกจากร้านไป ด้านพรรคพลังประชารัฐนะครับคุณผู้ชมครับสอบขับให้สมรักนะครับพ้นจากพรรค ร้อยตำรวจเอกธรรมนัส พรหมเผ่านะครับรมว.เกษตรและสหกรณ์ในฐานะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐได้กล่าวถึงกรณีที่นายสมรักนะครับว่าเท่าที่ติดตามข่าวก็ไม่ต้องตรวจสอบอะไรแล้วเพราะแค่พาไปโรงแรมก็น่าจะผิดแล้วตอนนี้มอบให้นายทะเบียนพรรคพลังประชารัฐตรวจสอบว่ายังคงเป็นสมาชิกพรรคอยู่หรือไม่หากยังเป็นอยู่นะครับก็ต้องขับออกจะมีพฤติกรรมแบบนี้ไม่ได้และพรรคพลังประชารัฐก็มีข้อบังคับของพรรคอยู่แล้วด้วย นี่นะครับผู้ชมครับก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นสำหรับวันนี้นะครับที่คุณกันจอมพลังเนี่ยได้มีการเดินทางเข้ามานะครับยื่นหนังสือให้กับนายกองตรีดร.ธนกิจจิตอารีรัตน์นะครับเพื่อให้ทำการตรวจสอบนะครับว่าผับเนี่ยได้มีการปล่อยปละละเลยให้เด็กอายุต่ำกว่า 20 ปีเนี่ยเข้าไปใช้บริการหรือไม่หรือตัวของเด็กเองนะครับมีการปลอมแปลงเอกสารแล้วเข้าไปใช้บริการหรือไม่ซึ่งถ้าเด็กมีการปลอมแปลงเอกสารนะครับตัวของเด็กเนี่ยก็จะมีความผิดส่วนนายกองตรีดร.ธนกิจนะครับก็บอกอีกว่าในส่วนของนายสมรักษ์คำสิงห์นะครับยืนยันแล้วแน่นอนก็คือยังไงก็ตามก็มีความผิดครับคุณผู้ชม สวัสดีคุณวงชินดาวงนะครับบอกว่าเสี่ยแป้งเป็นไงบ้างครับตอนนี้ก็ เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมนะครับในส่วนของคดีอื่นๆเดี๋ยวผมจะทำการรายงานผู้ชมได้รับชมกันอย่างแน่นอนนะครับยังก็ติดตามเราไว้ก่อนเลย คุณหยินหยางบอกว่าแล้วกลุ่มผู้หญิงเด็ก17หายไปไหนเป็นเพื่อนกันไหมหรือเป็นรุ่นพี่มันน่าคิดมากกว่าไปเป็นแก๊งหรือเปล่าอันนี้นะครับผู้ชม ก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเบื้องต้นได้มีการสอบปากคำนะครับเพื่อนๆของน้องวัย17นะครับที่มา รับตัวของน้องเนี่ยออกจากโรงแรมนะครับ ก็มีการสอบปากคำเบื้องต้นแล้วแต่ในส่วนของข้อมูลต่างๆเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาแบบรายละเอียดชัดเจนยังไงก็ตามนะเดี๋ยวเราจะทำการรายงานอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้ามีข้อมูลที่ชัดเจนมากกว่านี้นะครับผม ลงไม่ได้คนดูเป็นพันเลย คนดูเป็นพันเลย
ดูเยอะนะพี่เอก
ลงไม่ได้
เดินตามพี่กันออกไป
ไป
เอามอไซค์ติดตามพี่กันไป
ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผู้ชมครับสำหรับการรายงานบริเวณนี้นะครับเมื่อสักครู่ก็รายงานการยื่นหนังสือนะครับของ พี่กันจอมพลังเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้จะมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมนะเดี๋ยวเราจะทำการรายงานผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่ง สำหรับตอนนี้นะครับคุณผู้ชมต้องขออภัยคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับสัญญาณที่หายไปเป็นบางช่วงนะครับต้องขออภัยจริงๆนะครับเดี๋ยวเราจะทำการปรับปรุงแก้ไขอีกต่อไปนะครับเพื่อการรับชม ที่มีคุณภาพของผู้ชมต่อไปนะครับวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะครับ เจอกันใหม่สำหรับการรายงานในครั้งหน้านะครับ สวัสดีต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ